กศน.อำเภอพุทธมณฑล สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดนครปฐม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สารคดี สูงวัยใจสมาร์ท
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หน่อยนุงนุชสถาพรครูผู้ช่วยกศนอำเภอพุทธมณฑลในสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้หน่อยพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะ ที่ชิเนฟู้ดฟาร์มนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในอำเภอพุทธมณฑลของเรานะคะ หน่อยพาทุกท่านมาทำไม วันนี้เรามีคำตอบนะคะ พาทุกท่านมารู้จักกับป้าติ๋วหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการ สูงวัยใจสมาร์ท ส่วนจะ smart แบบไหน smart อย่างไร เดี๋ยวตามหน่อยมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าติ๋ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกศนอำเภอพุทธมณฑลของเราได้ทำสารคดีสั้น อยากให้ป้าติ๋วเนี่ยแนะนำชื่อนามสกุลและก็อายุจริง ๆ ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันนะคะ
ค่ะชื่อนางธนภัทรนุลออค่ะชื่อเล่นชื่อปติ๋วนะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 65ค่ะ
โอ้65 ไม่น่าเชื่อเลยค่ะป้าติ๋วว่าอายุ 65 แล้วยังสวสวยสมวัยขนาดนี้นะคะอันดับแรกเลยก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการสูงวัยใจสมาร์ทนะคะ อยากจะให้ป้าติ๋วเนี่ยบอกว่าบอกเล่าว่าได้รู้จักกับกศนอำเภอพุทธมณฑลของเรายังไงบ้างคะ
ก็กศนพุทธมณฑลให้ประโยชน์กับชุมชนเราเยอะแยะหลายหลายวัยที่เราตั้งแต่การเรียนรู้การศึกษาโดยมาเป็นการอาชีพซึ่งได้เรียนรู้จากกศนถ่ายทอดให้หลังจากนั้นพอถ่ายทอดให้ในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเราก็มาเป็นวิทยากรนำทีมของทั้งสวทั้งชาวบ้านที่อยู่ได้เรียนรู้ต่อยอดไปอีกได้ทำอาชีพ
โอ้ อีกหนึ่งคำถามนะคะป้าติ๋วในโครงการของผู้สูงวัยใจสมาร์ทของเราเนี่ยสิ่งที่ป้าติ๋วได้รับเลย แล้วก็นำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิต แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเราได้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็สิ่งที่ประโยชน์แรกนะคะทำให้เรามีความสุขและไม่เหงาในการดำเนินชีวิตของเราทุกวันก็คือมีอะไรทำไปเรื่อยๆทำต่างๆที่เรามีความรู้เราก็มาถ่ายทอดให้กับสวที่เป็นเพื่อนกันรุ่นมีอายุหรืออ่อนกว่าอายุซึ่งว่างงานหรือว่าว่างที่ไม่ได้ทำอะไรเอามาเรียนรู้อาชีพเพื่อที่จะใช้ชีวิตประจำวันให้มันมีประโยชน์
อันนี้คือสิ่งที่ป้าติ๋วได้รับ และถ้าสมมติว่ามีโครงการดีๆแบบนี้จากชาวกศนอำเภอพุทธมณฑลเรานะคะป้าติ๋วจะบอกกล่าวเพื่อนในหมู่บ้าน หรือว่าจะเข้าร่วมกับโครงการเราอีกไหมคะ
ก็ยินดีค่ะที่จะถ่ายทอดบอกกล่าวให้มาร่วมเป็นโครงการที่ดีๆจากกศนนะคะได้ประโยชน์ได้อาชีพได้ความรู้แล้วก็ได้สุขภาพที่ดี
โหพูดได้ว่าโครงการที่ทางเราจัดให้นะคะ ได้ประโยชน์จริงจากผู้เข้าร่วมโครงการของเราคำถามข้อสุดท้ายนะคะป้าติ๋วถ้าสมมติว่าอยากให้ป้าติ๋วเนี่ยบอกประโยชน์ที่เราได้รับจากโครงการสูงวัยใจสมาร์ทป้าติ๋วพอจะบอกได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำให้เรามีความสุขต่อชีวิตประจำวันเยอะอะค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีประโยชน์กับสังคมที่เราถ่ายทอดไปไปต่อยอดได้
เอาไปต่อยอดได้ใช่ไหมคะ
รวมทั้งได้สิ่งที่ชีวิตกับครอบครัว แล้วก็ สิ่งที่มีอาชีพ มีความสุขต่อ ชีวิตประจำวัน
โอ้พูดได้ว่า smart ทั้งร่างกาย smart ทั้งจิตใจนะคะค่ะนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างนะคะสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการสูงวัยใจ smart ของเราป้าติ๋วนะคะเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้โดยการนำของท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทธมณฑลนางสาวธนากรสาลีพันธ์นะคะในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดนครปฐมของเราซึ่งมุ่งมั่นพัฒนาและก็ตั้งใจที่จะจัดโครงการเหล่านี้ให้กับผู้สูงวัยในอำเภอพุทธมณฑลนะคะและในโอกาสนี้นะคะหน่อยแล้วก็ทีมงานกศน.อำเภอพุทธมณฑลต้องกราบขอบพระคุณป้าติ๋วเป็นอย่างมากนะคะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆแล้วก็แชร์ข้อมูลประโยชน์ที่ได้จากโครงการเหล่านี้นะคะให้กับท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็ทางทีมงานเราวันนี้นะคะหน่อยและป้าติ๋วก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสารคดี ครั้งหน้าครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ